รถที่มีแอร์หลังแต่ไม่มีคนนั่ง ต้องเปิดหรือต้องปิด วันนี้ช่างเคมีคำแนะนำครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเคครับ จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยวิธีและเทคนิคง่ายๆนะครับ รถที่มีแอร์หลังแต่ไม่มีคนนั่งจำเป็นต้องเปิดครับ แม้จะไม่มีผู้โดยสารนั่งด้านหลัง แต่ควรจะเปิดแอร์ทิ้งไว้ครับ เพื่อให้การทำความเย็นในห้องโดยสารเย็นได้เร็วขึ้น เมื่อเทียบกับการเปิดแอร์แค่ด้านหน้า ลดการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงโดยใช่เหตุได้ครับ การเปิดแอร์เพียงด้านหน้าอย่างเดียว การกระจายความเย็นจากตู้แอร์จะไปถึงด้านหลังได้ช้ากว่า และทำให้ระยะเวลาในการทำความเย็นนานขึ้น คอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานนานขึ้น ส่งผลให้สิ้นเปลืองน้ำมันโดยที่ไม่จำเป็นครับ ในขณะขับขี่จึงควรทำการเปิดแอร์ด้านหลังทุกครั้ง เมื่อตู้แอร์ทำงาน 2 ตู้ จะทำให้อุณหภูมิในห้องโดยสารเย็นเร็วขึ้น น้ำยาแอร์ไหลเวียนได้ทั้งระบบ และช่วยให้คอมเพรสเซอร์แอร์ไม่ต้องทำงานนาน ลดการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงได้เมื่อเทียบกับการไม่เปิดแอร์หลัง นอกจากนี้ยังรวมถึงรถที่ไม่มีตู้แอร์หลัง แต่มีช่องแอร์หลังและพัดลมแอร์หรือแม้แต่มีช่องแอร์หลัง แต่ไม่มีพัดลมแอร์ก็ตาม ควรทำการเปิดใช้งานทุกครั้ง เพื่อเป็นการกระจายความเย็นให้ทั่วถึงทั้งห้องโดยสารนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ นึกถึง Toyota นึกถึง K.Motors สวัสดีครับ